ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ำคืนวันศุกร์ฝนตกชุ่มฉ่ำนะคะ มาแล้วนะคะ วันนี้มาดึกนิดนึงนะคะ ขอบคุณวันนี้น่ารักมากเลย FC สายเปย์ช่องนางฟ้า โอนค่าขนมมา support ช่องนางฟ้า 500 บาท แล้วก็ขอบคุณ FC อีกท่านหนึ่งนะคะ มาจากราศีธนูแล้วกันเนาะ มาเปิดไพ่คนเดียวเลย 2 ชั่วโมงรวดเลย โอ้ my god ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเหวี่ยง พลังงานน่ารักมาให้นางฟ้าช่วยเยียวยา healing นะคะ ขอให้มีวันดีๆ เกิดขึ้นแบบนี้กับนางฟ้าและคุณผู้ฟังของนางฟ้าในทุกๆวันเลยนะ คุณผู้ฟังที่โทรมาเปิดไพ่บอกว่า อุ๊ย เสียงเหมือนในคลิปเลยอ่ะ ก็ใช่สิคะ ก็คนเดียวกันเนาะ มาค่ะ ค่ำคืนนี้เรามาอ่านไพ่น่ารักออกแนว 18 บวกนิดนึงนะคะ ในชื่อ topic คือ เวลาคิดถึงคุณนะ คนคนนั้นเนี่ย ไม่ว่าคนที่อยู่ในใจนอกใจหรือว่าคนที่จบกันไปแล้ว หรือคนที่เคยผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ใครก็ได้นึกถึงเขา นึกถึงหน้าเขาคนเดียวไม่เอาหลายคนนะ แค่เขาคนนั้น เวลาคิดถึงคุณเขาคิดถึงเรื่องอะไรนะ ไพ่ใบแรกที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ น่ารักมากๆค่ะ The Emperor นะคะ ราศีเมษค่ะ ไพ่ The Star นะคะ พลังงานของ The Star ราศีกุมนะคะ แล้วก็มีพลังงานของไพ่10ถ้วยนะคะ โอ้ ไพ่ครอบครัว เวลาคิดถึงคุณนะคะ เลข10นะคะ เลข3 เลข2นะคะ แล้วก็มีเลข4นะคะ 12 14 16 นะคะ เวลาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงเรื่องอะไรหรอ คิดถึงว่าแผนเนี่ยที่เขาเนี่ยวางไว้กับคุณเนี่ย เราจะได้เจอพ่อแม่กันเมื่อไหร่ละจ๊ะที่รัก เราเคยตกลงปรงใจว่าเราจะไปสวัสดีพ่อแม่ป๊าป๊ามาม่าอากงอาม่าพี่หรือเปล่า เวลาคิดถึงคุณนะ เขาคิดว่าเมื่อไหร่นะ เขาจะเข้าถึงคุณเข้าหาครอบครัวคุณนะคะ และอีกในมุมหนึ่งมองคุณเนี่ยเป็นเหมือนคนในครอบครัวเลยทีเดียวเชียว คุณทำอาหารเก่ง คุณหัวเราะอร่อย คุณยิ้มสวย คุณวางตัวดี คุณเป็นแม่ศรีเรือน ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้รักสัตว์ปลูกต้นไม้ โอ้ย everything jingle bell เลย เนี่ยแหละค่ะ ความน่ารัก ความงดงามที่มันยังคงตราตรึงลึกซึ้ง แล้วก็อยู่ในหัวใจเขา เวลาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงดาวดวงน้อย คุณอาจจะเป็นเหมือนแสงเดือนแสงดาว The Star ที่สุกสกาวในหัวใจเขานะคะ พลังงานของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ลมเมถุนตุลกุม และพลังงานของเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความเป็นป๋าสปอร์ตใจดีคนนี้นะคะ มองส่องมาที่คุณแล้วเขารู้สึกว่า โอ้ย อยากเป็นคนขับรถ อยากแบบเป็นทาสรักให้เธอบีบนวดให้เธอเป็นหมอส่วนตัว คอย healing เยียวยารักษา เธอเจ็บไข้ได้ป่วยใดๆ อยากจะปฏิบัติพัดวี อยากให้คุณรู้ว่าเวลาคิดถึงคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าทำไมเขาถึงได้เป็นมากขนาดนี้ รักใครคนหนึ่งได้มากขนาดนี้ และแอบมองแอบส่องใครบางคนได้มากขนาดนี้ ถ้าหากว่าคุณกับเขาเป็นชาวทางไกล คุณอาจจะดีลกับคนรวยใจดีสายเปย์หรืออาจจะเป็นบอสหัวหน้าองค์กร เป็นคนที่มีอำนาจบารมี แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวย มีอิทธิพลนิดนึง เอ๊ะ คุณดิวกับมาเฟียประจำท้องถิ่นประจำตำบลหรือเปล่านะคะ เวลาคิดถึงคุณเขาคิดถึงว่าเดอะสตาร์ดวงน้อยของฉันเนี่ยน้องหนูของฉันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างทำอะไรอยู่ นอกใจหรือเปล่าแอบคุยกับใครหรือเปล่า หรือว่ามีใครมาซำเบิ่งวุ่นวายขายปลาทูให้คุณหรือเปล่านะ อย่าไปยุ่งนะ เธอต้องกินปลาทูของพี่คนเดียว พลังงานคือเวลาคิดถึงคุณคิดถึงความน่ารักเซ็กซี่นุ่มนวลทำให้เขาหึงหวงหัวร้อนเลยนะคะ ราศีเมษป๋าสปอร์ตใจดีคนนี้นะคะนั่งไขว่ห้างกับชุดหล่อของเขา แล้วก็มีไวน์แก้วโปรด แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงมีนกบินอยู่ข้างๆ เขาอาจจะเป็นคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแมวเลี้ยงนกเลี้ยงหมา เวลาคิดถึงคุณนะคะ เขาอยากบอกว่า เขาอยากจับคุณมาเป็นนกตัวนี้อยากให้อยู่ในกรงทองอะแต่เขาควบคุมคุณไม่ได้ไง เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งสตรองฉลาดใช่ปะ ที่ผ่านมาถ้าหากว่าคุณดิวกับสายเปย์นะคะป๋าสายเปย์ใจดีราศีเมษนะบอกเลยอะเขามองคุณเป็นเดอะสตาร์แสงเดือนแสงดาวที่เขาไขว่คว้ามาแล้วอะเรื่องอะไรเขาจะแชร์ให้คนอื่นนะคุณดีที่สุดเลยนะ10ถ้วยนะคะฉันเนี่ยมองเธอเป็นคนในครอบครัวเธอรู้ไหมว่าคนรอบข้างฉันเนี่ยพูดถึงเธอดีมากเลยเวลาคิดถึงคุณเขาอยากบอกคุณว่าเขาอะหน้าบานเป็นจานดาวเทียมแล้วว่ามีแต่คนชมคุณว่าคุณนิสัยดีใจดีอัธยาศัยดีสวยน่ารักไปเจอคุณได้ยังไงอาชีพการงานของคุณ คุณอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงมีแสงในองค์กรแล้วมันทำให้เขาใจฟูมากๆเลยเมื่อได้รู้จักคุณนะคะเวลาคิดถึงคุณเลข2เลข6นะคะ26แล้วก็เลข10เขาอยากบอกว่าเดอะสตาร์ที่รักน้องดาวคุณอาจจะชื่อแสงเดือนแสงดาวนะคะน้องจันอะไรก็แล้วแต่นะ พี่อยากบอกว่าเวลาคิดถึงน้องเนี่ยน้องมายึดครองพื้นที่หัวใจของพี่ไว้หมดแล้วต่อให้ใครมาเข้าใกล้พี่มันเหมือนมีแบบว่า passion มีกำแพงอัตโนมัติเป็นกรอบปืดมาครอบเขาไม่ให้เขาเปิดใจไม่ให้เขาหวั่นไหวไปกับใคร เวลาคิดถึงคุณนะคะเขารู้สึกว่าเขาขนหัวลุกเพราะว่าอิทธิพลนะคะความรู้สึก damage ที่มันส่งหาเขาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกแบบต้องระวังตัวถ้าคุณรู้นะคุณดึงหูยานแน่เลยคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้นะถ้าคุยกันคบกันชัดเจนกันแล้วจะมาแบบว่ากระล่อกระติดหรือว่าไปส่องซำเบิ่งใครไม่ได้นะจะต้องรักคุณคนเดียวเขารู้ว่าคุณดุดันเกลี้ยกล่อมนะคะเขารู้ว่าคุณเอาจริงรักจริงเกลียดจริงจบจริงเพราะฉะนั้นเวลาคิดถึงคุณแล้วเขามีอะไรมาหลอกล่อมาแบบว่าเป็นอาหารตาของเขาเนี่ยเขาจะเสียวสันหลังวาบเลยค่ะนะคะและด้วยความเป็น10ถ้วยนะ โมเมนต์ความรู้สึกความทรงจำดีๆที่ได้อยู่ด้วยกันกระคอเคลียร์นัวเนียกันเนี่ยมันฟินน่ะเวลาคิดถึงคุณนะเขาคิดถึงความฟินเพลิดเพลินทุกสิ่งอย่างทุกที่ทุกก้าวทุกลีลาทุกท่าที่คุณทำกับเขาอะในบ้านหลังนั้นนะไม่ว่าจะเป็น กอดจูบลูบไล้หรือว่าอาจจะเป็นแบบทานข้าวหัวเราะกันสนุกสนานนั่งดูซีรีส์ด้วยกันเวลาที่ไม่มีคุณคิดถึงคุณนะ มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งแบบ เหมือนคุณเนี่ยถอดจิตวิญญาณมาอยู่กับเขาหรือเปล่า ภาพเหล่านั้นเสียงเหล่านั้นหรือว่ากลิ่นกายกลิ่นน้ำหอมของคุณมันยังวนเวียนวนเวียนอยู่เลยนะคะ โดยเฉพาะรอยยิ้มหรือว่าผิวพรรณของคุณเนี่ย เวลาคิดถึงคุณนะเขาคิดถึงความนุ่มนวลนุ่มนิ่ม คุณอาจจะเป็นคนที่แบบผิวพม่าในตาแขกอาจจะเป็นคนหน้ากลมหน้ากลมแต่ว่าแบบตาโตผิวเนียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ขาวสวยหมวยอันอมวยไปเลยอะไรเงี้ย เวลาคิดถึงคุณเขานึกถึงความร้ายกาจของคุณหนูเอาแต่ใจขี้ดื้อนะคะ เขาเนี่ยอยากจะปราบพยศคุณป๋าคนนี้นะป๋าราศีเมษคนนี้อยากจะปราบพยศคุณ เก็บคุณไว้ในกรงทองของเขากรงทองที่เขาตั้งใจบรรจงสร้างแล้วก็อยากมอบให้คุณ คนคนนี้นะคะ ทุ่มให้คุณเท่าไหร่ให้คุณเท่าไหร่ก็รู้สึกมีความสุขไม่เสียดายเงินเลย ไม่ว่าจะเท่าไหร่กระเป๋าใบไหน ขนมอะไรที่ว่าแพงที่ว่าเด็ดนะ ขอแค่ให้คุณได้แบบ เปิดกล่องชิมดู คุณเนี่ยเป็นคนที่คู่ควรกับการจ่าย เขายอมจ่ายเพื่อให้คุณมีความสุขยิ้มได้หัวเราะได้ เวลาคิดถึงคุณเขานึกถึงอาหารโมเมนต์ที่แบบว่าเราไปทานข้าวด้วยกัน คาเฟ่ทะเลโรงแรม หรือว่าที่ไหนที่เราเคยไปพอดรักโอบเอว กอดจับมือดูตะวันขึ้นตะวันตกพระอาทิตย์นู่นนี่นั่นนะคะ ความเป็นเดอะสตาร์ของคุณน่ะ เขาภูมิใจมากๆเลยที่เขาจีบคุณติดเขา <coughs> รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่ง strong และทำให้เขาประทับใจได้มากมายเลยนะคะ คุณเปรียบเสมือนคนที่เขาไม่คาดไม่ฝันว่า อุ๊ย เขาอายุเท่านี้แล้วว่า The Emperor เป็นไพ่ของสวนะ ถ้าหากว่าแบบ อายุไม่มากก็จะดูแบบดูมีฟอร์ม มีแก็ปทางการวางตัวอะไรเงี้ย เขามองว่าแบบคนอย่างเขาเนี่ยนะจะทำให้ ใครจะเข้าถึงและทำให้เขารู้สึกวูบวาบได้ขนาดนี้ เวลาคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงโมเมนต์ทำตัวตะมุตะมิออดอ้อน สนิมสร้อย หน้าแดงแก้มแดง หรือว่าคะขาจ๊ะจ๋าของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่พูดเพราะขี้อ้อนนุ่มนิ่มอะไรเงี้ย แล้วเขารู้สึกแบบฟินจังเลยอ่ะ ฟินดีดีอะไรเงี้ย เวลาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เราสองเราได้อยู่ด้วยกัน ไม่อยากไปทำงานเลยจ้ะ อยากอยู่กับน้องทั้งวันทั้งคืน อยากแบบว่าซื้อตัวน้องไว้ตลอดชีวิตเลย อยากทุ่ม อยากเปย์ อยากถมเงินไว้กับน้อง น้องจะได้ไม่ต้องไปทำงาน ไม่อยากให้คุณเหนื่อยล้า ไม่อยากให้คุณต้องเหนื่อยกับอะไรเลย เวลาคิดถึงคุณเนี่ยอยากจะมอบสิ่งดีๆ วางแผนและอนาคตนะ จะซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดซื้อที่ซื้อวัวซื้อควายมาเลี้ยงด้วยกัน หรือว่าแบบปลูกผักสวนครัว เขาอยากจับมือกับคุณไปจนแก่จนเฒ่า เขาอยากทำอาหารดีๆให้คุณกิน ถึงคุณจะเป็นฝ่ายทำให้เขาเสมอๆ แต่เขาก็แบบ ถ้าหากว่าคุณไม่สบายเขาอยากดูแลเช็ดตัว พาคุณไปแบบว่าเข้าห้องน้ำไปเดินเล่น โอ้โห เวลาคิดถึงคุณคนคนนี้นึกถึงนกน้อย หนูน้อย เบบีที่เขารักมากๆ หวงมากๆค่ะ คุณเข้าใกล้เขาได้มากที่สุดมากกว่าใคร คุณทำให้เขาเปิดใจและทำให้เขาเข้าใจว่าความรักความเสน่หาความผูกพัน passion ที่มันเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนเนี้ยมันมากมายเหลือเกินนะคะ คุณอาจจะดูความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีเมษวันอังคารนะคะ10ถ้วยวันเสาร์วันพุธนะคะ แล้วก็มีพลังงานของ The Star ก็ยังคงเป็นวันเสาร์วันอังคารวันศุกร์ได้ พลังงานของคนคนนี้รักมากมาย มองคุณดีมากมายและหึงด้วยหวงด้วยนั่งแบบหงุดหงิดอะเวลาที่คุณโพสต์อะไรนะ เขาจะพินิจพิเคราะห์แล้ว เอ๊ะ <coughs> น้องสื่อถึงพี่หรือเปล่า ภาพตรงนั้นสิ่งเหล่านั้นเรื่องราวเหล่านั้นหรือว่าเพลงเหล่านั้นน่ะน้องหมายถึงพี่หรือเปล่านะ เขาก็ไม่สนนะมันหน้ามันโหนกว่าก็คงเป็นฉันนั่นแหละ จะมีใครที่แบบว่าให้เธอเปย์ให้เธอหรือว่า offer เธอได้เท่าฉันล่ะ รักเธอจนหมดใจไม่เหลือให้ใครแล้วเนี่ยนะ เนี่ยค่ะ เวลาคิดถึงคุณเขาคิดตู่ว่าทุกสิ่งอย่างในโซเชียลที่คุณโพสต์เนี่ย คุณต้องสื่อถึงเขาแน่ๆเลยนะคะ คุณกับเขาจะเกิดปีชวดนะคะ ปีชวด ปีไก่ ปีงู ปีหมา ปีวัว ปีกระต่าย ปีลิง ปีหนูได้นะคะ เขารักคุณมากๆเลย <coughs> เขาเฝ้าที่จะแบบว่าให้เราได้เจอกันไวๆ ถ้าหากว่าคุณกับเขาเป็นรักทางไกลนะ เป็นคนทางไกล เขาอยากบอกว่าทุกๆครั้งที่เขาไปจองตั๋วเครื่องบินหรือว่าเอารถไปเข้าศูนย์เพื่อที่ขับมาหาคุณเนี่ย เขาอยากจะแบบไม่ให้มันมีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นเลยอะถ้าไม่ว่าฝนตกฟ้าร้องแดดเปรี้ยงก็จะลุยจะฝ่าฟันมาหาคุณ เวลาคิดถึงคุณเขานึกถึงบ้านเลขที่คุณนึกถึงซอยบ้านคุณ นึกถึงคอนโดห้องของคุณ แบบฉันอยากไปกกอดบอกรักอยากมุดอยู่กับเธอใต้ผ้าห่มเล่นปูไต่ด้วยกัน คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่านะทำให้เขาแบบเพลินได้จริงๆอะเคลิบเคลิ้มอะประมาณว่า เสพติดร่างกายเสพติดความน่ารักของคุณ แล้วมันทำให้เขารู้สึกเฮ้ยไม่อยากกลับบ้านเลยไม่อยากไปทำงานไม่อยากไปไหนเลย อยากอยู่แต่กับน้องกับน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะชื่อน้องดาวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เวลาคิดถึงคุณป๋าหื่นคนนี้เขาจะออกแนวแบบว่า <coughs> เจ้าชู้ดูหื่นๆนิดนึง ดูสายเปย์ดูแบบ <coughs> สุขุมนุ่มลึกโปรไฟล์ดี ถ้าคนภายนอกมองว่าเขาอะ เลิศเชิดหยิ่งโปรไฟล์ดี เวลาคิดถึงคุณอะคุณอะเหนือกว่าเขาเยอะอะคุณร้ายกาจคุณตัวแสบก็เหมือนแบบคุณหนูขี้เหวี่ยงขี้วีนอย่างคุณน่ะ ทำให้คนแบบว่าเป็นแบบว่าเจ้าชายหิมะแข็งแกร่งดังภูผาต้องศิโรราบได้ดูสิคิดดูสิในโทรศัพท์นะหรือว่าแบบอะไรเกี่ยวกับความลับมันเป็นเรื่องของคุณกับเขานะเก็บไม่ให้ใครรู้เลยอะคือประมาณว่าถ้าเกิดโทรศัพท์หายไปเขาต้องตายแน่ๆเลยเขาอาจจะแอบถ่ายคลิปแอบถ่าย candid แอบถ่ายรูปคุณไว้แบบว่ารูปโก๊ะๆเผลอๆอะไรเงี้ยเวลาคิดถึงคุณนะเอารูปหรือเอาคลิปมาดูเนี่ยโอ้หัวเราะคิกคักทำให้มีพลังบวกในการไปทำงานทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะรักคุณมากจริงๆหลงคุณมากจริงๆค่ะราศีเมษราศีกุมราศีตุลนะคะธาตุลมออกมาแล้วก็มีธาตุไฟนะไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุมนะคะอยากบอกว่าฉันน่ารักเธอตั้งแต่เจอเธอครั้งแรกมันเป็นความรักที่มันไม่สามารถที่จะแบบว่า เลิกลาตัดจบกันได้ทุกครั้งบางครั้งที่เรากับเธอหายไปทะเลาะกันหยุมหัวกันไม่คุยกันน่ะโอ้โหมันยิ่งมี passion ค่ะแรงดึงดูดการเรียกร้อง พลังงานคือแบบต้องง้อต้องง้อไม่ให้ไปไม่ให้ไปอ่ะหายไปกี่วัน6วัน7วันสุดท้ายก็กลับมาง้ออยู่ดีเนียนๆแบบไปไปกินข้าวกันเนียนๆแบบโอ้ช่วยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หน่อยหน่อยสิมีเรื่องให้รบกวนนะช่วยแบบว่ามาเจอมานู่นนี่นั่นหาเรื่องค่ะหาเรื่องกลับมาหามาง้อมาเจอคุณนะเพราะว่าคุณคือคนที่เขามีความสุขมากๆเวลาที่คิดถึงคุณเลยทีเดียวเชียวนะคะไพ่วันนี้น่ารักตะมุตะมินะคะตัว M นะคะตัว M ตัว Y ตัว A ตัว B ตัว J ตัว T นะคะ U N K นะคะ L I ในชื่อนามสกุลของเขากับคุณเวลาที่คิดถึงคุณเขาคิดถึง ความน่ารักเหมือนแสงเดือนแสงดาวเหมือนหิ่งห้อยระยิบระยับของคุณที่เขาอยากจะเก็บไว้ในอุ้งมือหรือเก็บใส่กรงทองของเขาดูแล support offer ไม่ให้เธอต้องไปยุ่งกับใครหรือไม่ให้ใครมายุ่งกับเธอหวงที่สุดค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าน่ารักพูดเพราะขี้อ้อนมีความ sex appeal แล้วก็เป็นแม่บ้านแล้วก็วางตัวดีอะไรเงี้ยคนรอบข้างเขาก็หมั่นไส้ว่าแบบอุ้ยไปจีบคุณได้ยังไงอะเลิศเลอ limited ขนาดนี้ไปหาเจอได้ที่ไหนที่ไหนอะไรเงี้ยคุณเปรียบเสมือนช้างเผือกในป่าเขาใหญ่ที่แบบออกมาทีผู้คนรอบข้างก็แบบเห็นปุ๊บก็สั่นสะเทือนและเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยได้ไปคล้องช้างเผือกอย่างคุณมาได้โอ้เขาดีใจมากๆเลยนะคะเขาขอบอกว่าเขาเนี่ยส่องมองแอบดูแอบรักแอบชอบแอบปลื้มคุณมาเนิ่นนานแล้วจนได้ดีลได้แบบว่านู่นนี่นั่นกับคุณละเขาอยากบอกว่าภูมิใจที่สุดเลยค่ะที่ได้มีคุณอยู่ในชีวิตนี่คือพลังงานวันนี้น่ารักตะมุตะมิเบาๆกรุบกริบนิดๆคุณมี passion ด้าน skinship มากๆเวลาที่เขาคิดถึงคุณด้าน18บวกนะกอดคุณนะไม่อยากปล่อยจนคุณอึดอัดรำคาญแบบ เบียดตัวออกมา คือเขาแบบอยากกกอดคุณไว้อย่างนั้น ไม่อยากให้คุณแบบต้องหายไปเลยนะคะ อยากหลับพร้อมคุณตื่นพร้อมคุณ โอ้ยฟินนั่นแหละค่ะ ความฟินบันเจิดเตลิดเปิดเปิง เตลิดเปิดโปงในหัวเขาเลยทีเดียวเชียวนะคะ happy ฝันดีฟังเพื่อความบันเทิงบ๊ายบายนะคะ